มาดูหนึ่งคันนะครับเป็นปี สองพันแปด นะ Accord G แปด นะครับผมหนึ่ง เอ่อ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ อี นะ สีบรอนซ์เงิน เดิมเดิมเดิมจริงๆนะครับ เดิมจริงๆ มีครบนะ ไฟหน้ามีไฟตัดหมอก เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก เดิมจากโรงงานนะ เดี๋ยวดูสิ ล้อแม็กเดิมนะครับ ยาง เอ่อ ยางปี สิบแปด แต่ดอกยังใช้ได้อยู่นะ รถเดิมจริงๆนะครับ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในซิเป็นไง กุญแจเป็นรีโมทนะครับ กุญแจเป็นรีโมทเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เราขายตามสภาพนะ ราคาคุยกันได้เลย ถ้าเกิดผ่อนเนี่ย ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพัน นะ อ้าว นี่มี cruise control พวงมาลัย multifunction เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ มีเสื่อมนิดหน่อยตามอายุการใช้งานนะ นอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ คอนโซลดำไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งนั้นนะ ลำโพงหกจุดนะครับ ดูนะ ติดแก๊ส แอล พี จี มาจากโรงงานด้วยนะคัน เอ้ย ไม่ใช่ ติดแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ คันนี้พร้อมใช้เลย ถ้าใครหา Accord ใช้อยู่นะครับ เดิมๆรถมันอ่ะ บอกให้เลยว่ามันกินน้ำมันนะฮะ กินน้ำมันจัดเลยนะครับ มีแอร์หลังเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ เป็นถังแบบไหนลองไปเปิดดูกันสิ อ่า ดูนะ อ่า ดูสตาร์ทชึ่งเดียวติดไหมรถยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะเนี่ย เลขไมล์สองแสนแปดนะครับ ชึ่งเดียวติด คงคอยอะไรอยู่ในสภาพดีนะ เดิมหมดนะครับ เดิมหมด ขายตามสภาพนะครับ คันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อไปคุ้มเลยนะฮะ อ้าวดูนะครับ ตามสภาพนะ รถเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับ เป็นถังโดนัทนะ ห้าสิบแปด ลิตรนะครับ ถังโดนัท ห้าสิบแปด ลิตร แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็เดิมสนิทนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะ มีเก็บสีมาให้แล้วนะครับ รถปี ศูนย์แปด ถ้าเราไม่เก็บสีนี่ก็ใช้งานลำบากแล้วนะครับ อ่า ดูรอบคันไปเลย อ่า อันนี้คันนี้เราไม่ได้ขับให้ดูนะ เนื่องจากว่ามันอยู่ข้างคันในสุดเลยนะครับ อยู่คันในสุดเลย นี่เอาดู อ่า ยี่สิบ นะครับ เอ บี เอส Airbag คู่นะครับผม แก๊สระบบหัวฉีดแล้วนะ อ่า มาต้มซ่อนอย่างดีนะครับ ยังไม่ได้ล้างความสะอาดข้างในเลยด้วยนะครับ เดิมๆพร้อมใช้คันนี้บอกให้เลยอยู่ในสภาพดีหมดนะครับรุ่นลูกลอกไม่มีดังนะ พร้อมใช้เลยคันนี้ติดแก๊สไปแล้วด้วยชั่วโมงนี้ Accord จะใช้น้ำมันก็คงเหนื่อยครับ กลายเป็นเอา แอล พี จี ไปใช้ดีกว่านะ นี่ครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ล้อเดิมนะฮะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ห้าเก้า Auto Car Gallery นะครับผม รับรองว่าคันนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วครับ ก็อะไรที่เสื่อมสภาพต้องการนะครับ เราขายถูกแล้วนะ เราขายถูกแล้ว ราคาเดี๋ยวลงไปให้ในคอมเมนต์นะครับผม ต่อรองยังไงซื้อสดยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ ห้าเก้า Auto Car นะครับ เอามาดูภาพนิ่งกันบ้างนะครับ Accord G แปด ปี สองพันแปด นะครับ สองจุดศูนย์ อี ทะเบียนได้ตามนี้เลยนะครับ รถก็มีไฟหน้าไฟตัดหมอกมานะครับ คอนโซลหน้า คอนโซลเอ่อแมกกาไลท์ข้าง แผงประตูอะไรอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งนั้นนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะ คันนี้พิเศษด้วย ถ้าใครหา Accord ใช้อยู่แล้วกลัวกินน้ำมัน คันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ มี แอล พี จี มาให้ด้วยระบบหัวฉีดนะครับ ยางก็ใช้ได้อีกพักหนึ่งนะครับ ปีมันลึกหน่อยแต่แต่บอกให้เลยว่าดอกยังหนาอยู่ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ สวยๆมีรอยขีดข่วนบ้างอายุตามอายุการใช้งานนะ แต่คอนโซลเนี่ยบอกให้เลยยังใหม่กิ๊บอยู่เลย โอเคครับ เลขไมล์ก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ ห้าเก้า Auto Car Gallery ได้เลยนะครับ ทุกอย่างพร้อมใช้ครับคันนี้ขอบคุณ